วันนี้พามาชมต้นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ และนี่คือต้นหว้าแม่น้ำโขงครับ เป็นต้นหว้าที่เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นต้นหว้าที่มีฐานรากมั่นคงและก็สวยงามมากครับ รากนี้กว้างถึง 4 เมตรเลยนะครับ ลำต้นนั้นมีความสวยงามครับ กิ่งก้านด้านบนนั้นก็รับกันได้ด้วยดีครับ สีผิวสวยครับ อายุก็ได้ด้วยนะครับ ต้นนี้จึงเป็นต้นไม้ที่หาชมได้ยากมากๆครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาต้นไม้ขุดล้อมที่เป็นงานศิลปะจากธรรมชาติครับ ไม้ขุดล้อมที่เป็น signature ครับ ไม้ขุดล้อมที่ดูแล้วพรีเมียมครับ ไม้ขุดล้อมที่ดูแล้วยิ่งใหญ่ครับ ไม้ขุดล้อมที่ดูแล้วอลังการครับ ต้นหว้าแม่น้ำโขงต้นนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีได้ตระเตรียมไว้นะครับ ท่านที่ชอบความแปลกความแตกต่างครับ ต้นนี้จะทำให้บ้านของท่านครับดูสวยงามครับ อาณาจักรของท่านนั้นดูยิ่งใหญ่ดูแล้วทรงพลังครับ เป็นต้นไม้ เอาเป็นไม้ประธานครับ หรือว่าเป็นพระเอกของและก็นางเอกของอาณาจักรของท่านนะครับ ต้นหว้าแม่น้ำโขงสวยๆครับ ต้นหว้าแม่น้ำโขงที่มีคุณสมบัติครบครับ นับวันจะหาชมได้ยากมากๆครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบครับ อย่าได้พลาดครับ รีบมาจับจองรีบมารับไปดูแลต่อครับ ต้นไม้สวยๆต้นไม้ที่ทรงคุณค่าหายากมากๆครับ คิดถึงไม้สวยครับ คิดถึงไม้เด็ด คิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ